ฮัลโหลน้องสาวคนไหนนะคะ ที่อยากมีผิวพรรณสดใสนะคะ มาฟังทางนี้เลยนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินบอลนะคะ ที่สามารถใส่น้ำดื่มผสมได้เลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ร่างกายเรานะคะ สดใสขึ้นแล้วก็ไม่ป่วยง่ายผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายมากนะคะ เพียงแค่ฉีกซองนะคะ ก็จะนำวิตามินบอลตัวนี้นะคะ หย่อนลงไปในขวดน้ำที่เตรียมไว้นะคะ ซึ่งขวดน้ำที่เราเตรียมไว้นี่ก็คือขนาด 600 มิลลิลิตรนะคะ เมื่อเราแกะแล้วนะคะ แล้วก็นำวิตามินบอลตัวนี้นะคะ หย่อนลงไปในขวดน้ำที่เตรียมไว้เลยนะคะ เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะคะ ก็สามารถหย่อนไปเลย ทิ้งไว้เพียงแค่ 1-2 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็สามารถยกดื่มได้เลยนะคะ ดื่มที่เราเตรียมไว้นะคะ ตอนนี้เป็นน้ำเย็นก็ได้นะคะ เวลาดื่มจะรู้สึกสดชื่น 600 มิลลิลิตรต่อวิตามินบอล 1 ลูกนะคะ นี่เลย จะมีรสชาติหวานนิดหน่อยนะคะ ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ หากดื่มเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยให้ร่างกายเรานะคะ สวยใสไม่โทรมนะคะ แล้วก็ไม่เป็นหวัดง่ายนะคะ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้เรานะคะ แล้วก็ช่วยให้ระบบทำงานของสมองนี้นะคะ ปลอดโปร่งด้วยนะคะ สำหรับ vitafizz ซองนี้นะคะ จะให้วิตามินสูงเข้มข้นถึง 30% นะคะ แล้วก็ดูดซึมเร็วกว่าวิตามินปกติทั่วไปนะคะ ยังมี alkaline นะคะ ที่เปลี่ยนจากน้ำธรรมดานะคะ ให้เป็นน้ำด่างนะคะ ช่วยปรับสมดุลในร่างกายเรานะคะสำหรับวิตามินบอลตัวนี้นะคะ จะสดใหม่เสมอนะคะ เพราะจะถูกเก็บอยู่ในซองตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นฟอยล์กันแสงแดดนะคะ ซึ่งจะทำให้วิตามินนะคะ คงสภาพเดิมตลอดเวลานะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อ vitafizz วิตามินบอลตัวนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ